สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์ พรหมเมศ <laughs> อ้าว ไม่ใช่นะครับ วันนี้ผมม่อนสุภกรนะครับ ชื่อ Facebook ก็คือม่อนสุภกร ชื่อช่อง YouTube ที่ผมทำก็คือม่อนคลาสสิกนะ วันนี้ผมอยากจะมาขอชี้แจงในประเด็นที่มีคนที่ปลอมเฟซผมนะครับ ปลอมเฟซผมคนนี้นะครับ เขาปลอมในชื่อของประสิทธิ์ พรหมเมศ ซึ่งปลอมมาแล้วมากกว่า 2 ปีนะครับ อาจเชื่อว่า 2 ปีนั่นแหละครับ เนื่องจากในห้วงระยะเวลา 2 ปีนี้เนี่ย มีคนแจ้งเข้ามากับผมตลอดนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ดำเนินการอะไร เพราะว่าก็ถือว่าเขาอาจจะชื่นชมเราหรือเปล่า เราก็ไม่รู้ เพราะเขาบล็อกเรานะครับ และปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยมันมีพี่คนหนึ่งนะครับที่มาแจ้งผมว่าเขาได้ใช้ชื่อ Facebook ตัวนี้แหละ ประสิทธิ์ พรหมเมศ แล้วก็ในรูปโปรไฟล์เนี่ยเป็นรูปผม ไปขายพระเก๊นะ ประมาณนั้นนะ เชื่อว่าพระเก๊นะครับ ไปเกี่ยวกับหลวงปู่ทวดเนาะ ผมขออนุญาตเอ่ยนาม ซึ่งผมก็เนี่ยเสียใจว่าทำไมจะต้องเอาภาพโปรของผมเนี่ยไปเป็นชื่อของตัวเอง แล้วก็ไปขายพระ เอาไปโฆษณาพระ ไปเชียร์พระที่ตัวเองเชื่อว่าแท้แต่มันเก๊นะครับ ถ้าเก่งจริงเนี่ยต้องเปิดตัวแล้วก็เอาตัวตน เหมือนที่ผมเชียร์พระท่ากระดานวัดต้นลำไยนะครับ นั่นคือของจริงนะครับ อันนั้นคือของจริง ประเด็นในห้วงระยะเวลา 2 ปีนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ 3 ครั้งนะครับ เปลี่ยนมาแล้ว 3 ครั้ง แต่ใช้ชื่อประสิทธิ์ พรหมเมศเช่นเดิมนะครับ ปีที่แล้วนี่หนักสุด ผมก็เลยได้ไปแจ้งความ ก็คือแค่บันทึกประจำวันไว้เฉยๆ เพราะว่าผมไม่ได้กลัวอะไร เพราะว่ามัน Facebook ผมเนี่ยมันเปิดสาธารณะ แล้วก็ผมมีช่อง YouTube นะครับ ม่อนคลาสสิก ก็เกี่ยวกับเผยแพร่พระแล้วก็วัดใกล้บ้านนะครับ ผมก็คือเรามีเจตนาที่ดีนะครับ เรามีเจตนาที่ดีนะครับ แต่เขาเอารูปเราไปเนี่ย เอาไปทำเจตนาที่อาจจะเสื่อมเสียไหม อาจจะเอาไปหาประโยชน์เข้าส่วนตัวไหม อันนี้ผมก็เลยไปแจ้งความบันทึกประจำวันไว้ว่า ผมเนี่ยในชื่อเฟซของม่อนสุภกรนะครับ ไม่มีความเกี่ยวข้องกับเฟซที่ชื่อประสิทธิ์ พรหมเมศนะ เพียงแค่เขาแอบอ้างชื่อ แอบอ้างเอาภาพผมเนี่ย เอาไปเฉยๆนะครับ เอาไปทุกอย่างครับ กินเหล้ารีเขาก็เอาไปนะครับ ดีไม่เอาภาพผมกินเหล้าขาวไป <laughs> นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าก็อยากจะชี้แจงว่า ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ เอาเฟซนี่แหละ เอาไปก่อกวนเซียนพระใหญ่ๆ ระดับประเทศในพันทิปก็มีเหมือนกัน เขาก็มาแจ้งผมเหมือนกันนะครับ แต่ผมก็ไม่เกี่ยว ผมก็บอกว่าปัดไปว่าไม่เกี่ยวกับผมนะ ผมไม่ได้ทำ เขาแค่แอบอ้างรูปผม ก็ความเสียหายก็เกิดกับผมอยู่ แต่ว่าผมก็ไม่อยากจะไปเอาเรื่อง เพราะมันตาม อยากตามอยู่นะครับ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเขามีเจตนาอะไรที่เขาทำแบบนี้ครับ ผมก็เลยอยากจะเรียนชี้แจงพี่ๆทุกท่านนะครับว่า ผมนะครับเฟซม่อนสุภกร ชื่อ YouTube ก็คือม่อนคลาสสิก ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับประสิทธิ์ พรหมเมศนะครับ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เขาแอบอ้างผมนะครับ การกระทำดำเนินการใดๆเกี่ยวกับธุรกรรมการเงินหรืออะไร ผมไม่เคยขอเงินใครนะครับ มีแต่พี่ๆเอามาให้เอง <laughs> นะครับ อันนี้ผมไม่เคยขอเงินใครนะครับ เฟซนี้ไม่เคยขอเงินใครนะครับ อันนี้ก็เลยอยากจะฝากไว้นะครับพี่ๆ อยากจะฝากไว้ เตือนภัยสังคมไว้นะครับ ก็อยากจะบอกแค่นี้นะครับพี่ๆ ยังไงก็ขอให้ระวังกันด้วยนะครับ หากเจอก็กดรายงานให้ด้วยนะครับ ประสิทธิ์ พรหมเมศนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ